เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
ก็คือเป็นตัวละคร เป็นมาเฟียในพัทยาแล้วก็ ก็คือคนที่อยู่ในโลกมาเฟียคือเสน่ห์ของเรื่องนี้คือตัวละครมันค่อนข้างกลมใช่ไหมมันไม่ได้มีแบบคนดีที่สุดเลวที่สุดทุกคนก็มีเหตุผลของตัวมันเองอะไรเงี้ยอย่างในตัวละครของไซมอนเนี่ย มันก็มีปัจจัยของชีวิตมันเหมือนกันมันก็มีแบบสิ่งที่แบบเป็นตัวขับเคลื่อนของมันที่มันทำให้มันกลายเป็นคนโหดอย่างนี้ในเรื่อง มันก็ทุกคนมีปมมาแหละฮะตัวละครทุกตัวเนี่ยมันก็มีปมของมันอยู่แล้วก็อย่างที่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ทำไมมันต้องอยู่ในชีวิตที่มันรุนแรงอย่างนี้ คือ ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ คือมันน่าสนใจตรงนี้แหละว่าแบบทำไมเขาต้องมาเกี่ยวข้องกับโลกนี้ เขาเพราะเราก็ต้องนึกถึงว่าคนที่มันอยู่ในโลกที่รุนแรงใช่ไหมว่ามันแบบ มันคงไม่ได้เลือกที่จะมาอยู่ตรงเนี้ย แต่ทำไมมันเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ทำไมมันมาถึงตรงนี้ได้ไงอะไรเงี้ยซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ต้องไปดูในหนังฮะมันทุกตัวละครมันจะกลมมากฮะ ใช่ใช่แต่หลายอย่างผมก็เติมไปเองนะไอ้พวกแบบ พี่แบบขอผมขาวหน่อยได้ไหมขอสักหน่อยได้ไหม <laughs> ซึ่งก็ผมว่า สำหรับนักแสดงหลายคนเนี่ยพอมันไป เรียกว่าอะไรมัน พอมันรักตัวละครอ่ะมันก็จะมีจินตนาการเกิดขึ้นเองว่าแบบ โลกของมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็หลายอย่างเราก็เติมเข้าไปฮะใช่ใช่ข้อดีของพี่ผู้กำกับเนี่ยคือส่วน คือเขาฟรีฮะเขา เปิดให้เราแสดงฮะซึ่ง ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเป็นคนต่างชาติ เขาก็เลยไม่ได้ไป concern เรื่อง dialogue มาก เขาก็เลยเน้นเรื่องของเขาอยากได้ character กับการสื่อสารอย่างฉากที่เราเพิ่งถ่ายกันไปเนี่ย ผมอ่านบทมา เรียบร้อยก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างตามบทแต่พอมาถึงเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไร you แบบ you communicate you เล่นอย่างที่ you รู้สึกว่าตัวละครนั้นเป็น ซึ่งนานๆทีเราจะได้พื้นที่ที่จะได้แบบ explore ไอ้ character ของเราโดยที่ไม่มีกรอบอะ มันก็เลยสนุกมากผมรู้สึกผมทำอะไรก็ได้ไม่ผิด จะยืนจะนั่งจะตะโกนจะโวยวายจะกระซิบจะทำอะไรก็ได้อะ <laughs> มันก็เลยแบบเป็นตัวละครที่แบบ มันเต็มไปด้วยความสนุกอะทุกวันที่แบบผมนึกถึงวันถ่ายผม มีแต่เรื่องแบบ สร้างสรรค์เต็มไปหมดแบบ ตื่นเต้นอะอยากรีบเข้าฉากอะของไซมอนก็มีฮะแต่ว่า ไซมอนเขา จะอาศัยลูกน้องมากกว่า รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ไม่ต้องลงมือเอง แน่นอนฮะคือเรื่อง injury เรื่องไอ้บาดเจ็บเนี่ยมันก็อยู่กับเราอะครับมัน10 กว่าปีแล้วผมก็ชินกับมันอะก็บางทีเราก็จะมีแบบ รายละเอียดส่วนตัวของเราที่อาจจะต่างจากนักแสดงคนอื่น อย่างเช่น ผมต้องดูรองเท้าก่อน ผมต้องดูว่ามันเป็น ฉากวิ่งฉากกระโดดอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยใช่ผมก็มีวิธี save ของผมใช่ใช่ใช่ก็90%ที่นี่ฮะก็ได้นะครับ คือจริงๆอีกตัวละครสำคัญ ในหนังเรื่องนี้ก็คือสถานที่ คือ character ตัวหนึ่งที่ ผมว่ามันทำให้เรื่องมันมีเสน่ห์ก็คือตัวเมืองไอ้พัทยาเนี่ยแหละฮะ ซึ่งถึงแม้ว่าเราอาจจะมาพูดถึงโลกเทาที่มันอยู่ในเมืองนี้ในโลกนี้ มันก็ยังเห็นว่าเมืองนี้มันมีเสน่ห์อะ ซึ่งผมว่า มัน น่าจะได้นะมันผมว่าคนที่ ไม่เคยมาหรือชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเขาได้ดูหนังเรื่องนี้ ผมว่าเขาก็เป็นไปได้นะเขาก็จะแบบเฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่วะอะไรเงี้ย ใช่ คือผมว่าข้อดีของพัทยาเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความเสรีอะฮะ ผมเลยว่า มันก็เลยมีความดึงดูดสำหรับ คนทั่วโลกอะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะก็ครั้งแรกที่ผม ได้เล่นตัวละครโหดๆอย่างนี้ รับประกันว่าเป็นหนังที่น่าสนใจมาก เป็นหนังสนุก เป็นหนังแอคชั่นที่แบบ มันแน่นอนฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ All Men Are Brothers นะครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว